ความแตกต่างระหว่างห้องน้ำแบบมีถังเก็บในตัว และแบบต่อท่อเป็นยังไง มาดูกันเลย
ตัวแรกฝั่งนี้ค่ะ TL03 หน้าตาแบบมูจิสุดมินิมอลสด ตู้สีขาวสะอาดตา แต้มสีที่บานประตูกับโครงเหล็กนิดๆ ตั้งในว่าในรีสอร์ทหรือในสวนคือดูแพงขึ้นมาทันทีอะ
ส่วนฝั่งนี้คือ TL04 ห้องน้ำฐานไฟเบอร์ ห้าร้อย ลิตร หน้าตาจะดูสายลุยขึ้นมาหน่อย เห็นฐานไฟเบอร์ปุ๊บ รู้เลยว่า อ๋อ ตัวนี้มาพร้อมถังเก็บของเสียในตัว พร้อมลุยไซต์งานแล้วจ้า
จุดที่หลายคนงงแล้วก็ถามเยอะมาก คือมันต่างกันยังไงตรงระบบเก็บของเสีย เดี๋ยวเราอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ
TL03 คือห้องน้ำแบบเปิดค่ะ หมายความว่า ตัวตู้ไม่มีถังเก็บของเสียในตัว น้ำทิ้งและของเสียต่างๆ จะไหลลงพื้น แล้วไปต่อกับท่อน้ำทิ้ง ถังบำบัด หรือระบบบำบัดน้ำเสียของหน้างาน คือ feel มันจะเหมือนห้องน้ำในบ้านเลย ต่อเข้าระบบของอาคาร ใช้งานอยู่ยาวได้สบาย ไม่ต้องมาคอยเรียกรถดูดซ่วมบ่อยๆ เพราะตัวห้องน้ำไม่ได้เก็บของเสียไว้ในตู้ เข้าใจตรงกันเนอะ
ส่วน TL04 จะเป็นแบบปิดค่ะ ใต้ฐานจะมีถังเก็บของเสียขนาด ห้าร้อย ลิตรซ่อนอยู่ ทุกอย่างที่เรากดชักโครกลงไปจะไหลลงถังนี้ทั้งหมด เหมาะมากกับหน้างานที่ อยากไม่มีท่อน้ำทิ้ง อยากไม่มีถังบำบัด แต่อยากมีห้องน้ำใช้งานเลยตอนนี้
โอเค มาดูฝั่งนี้ก่อน TL03 เหมาะกับบ้านพักอาศัย รีสอร์ท โฮมสเตย์ คาเฟ่ หรือจุดบริการที่มีระบบท่อน้ำทิ้งอยู่แล้ว โครงการที่อยากได้ภาพลักษณ์สวยๆ clean clean สไตล์มูจิ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าที่ของคุณมีระบบบ่อบำบัดอยู่แล้ว TL03 คือใช่เลย
ส่วน TL04 เหมาะกับไว้ใจก่อสร้าง แคมป์คนงาน โครงการชั่วคราว งานอีเวนต์นอกสถานที่ พื้นที่ต่างจังหวัดไซต์ไกลๆที่ไม่มีท่อน้ำทิ้ง ตั้งตู้ลงไว้ปุ๊บ เติมน้ำ เชื่อมปลั๊กไฟ ใช้งานได้เลย ไม่ต้องรอท่อน้ำทิ้งทันที พอถ้ามีที่ให้รถดูดซ่วมเข้าไปถึงก็พอ
แล้วถ้าเป็นคุณ ตอนนี้คุณอยู่ทีมไหนคะ ทีม TL03 สายมูจิสวย clean หรือทีม TL04 สายลุย ถัง ห้าร้อย ลิตรในตัว คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
หากลูกค้าสนใจห้องน้ำสำเร็จรูปแบบมีถังเก็บในตัว หรือจะเป็นแบบต่อท่อนะคะ ตอนนี้เรามีของพร้อมส่งค่ะ หากลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย